กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นจักจั่น ได้ยินเสียงจักจั่น ฝันเห็นเรไร ได้ยินเสียงเรไร จักจั่นหรือเรไร เป็นแมลงชนิดหนึ่งที่มักจะส่งเสียงร้องในฤดูผสมพันธุ์ ถ้าหากว่าในความฝัน คุณได้ฝันเห็นจักจั่น ฝันเห็นเรไร ฝันว่าได้ยินเสียงจักจั่น หรือฝันว่าได้ยินเสียงเรไร คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า กิจการหรือการงานที่คุณได้กำลังทำอยู่ จะมีอุปสรรค จะมีคนมาคอยกลั่นแกล้ง ทำให้การงานที่คุณกำลังทำอยู่นั้นล่าช้า ยุ่งยาก และทำให้คุณต้องเสียเงินเสียทอง การฝันเห็นจักจั่นหรือได้ยินเสียงจักจั่นจึงนับว่าเป็นความฝันที่ไม่ดีครับ ไม่มีเลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นจักจั่นนะครับ ในช่วงระยะเวลานี้ คุณยังไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้น